เอาละครับตอนนี้คุณอยู่ในเกม TABS นะครับหรือว่าเกมตัวอ่อนที่ผมชอบเล่นนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาทำการเล่นตัวละคร mod กันอีกแล้วนะครับนะซึ่งก็ที่จริงไม่ได้มีแค่นี้หรอกเอาละเดี๋ยวเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับตัวแรกไปลุย ซึ่งกองทัพแรก mod ตัวนี้นะครับนะจะเป็นกองทัพสุยอาร์มี่นะครับนะฉุยชุยฉุยฉุยอะไรสักอย่างนะว่านะสำหรับตัวแรกนะครับก็คือ Attendant นะครับนะมันทำอะไรได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับนะอ่ะสู้กับนักรบธรรมดาไปนี่ลุยมันเลยโอ้ก็แค่นักรบโง่มีดาบที่สวยกว่าเราอย่างนั้นเหรอเอาละนี่ดับฟันไปดิโอ้โหอ่ะอ่ะโอแกบังอาจจะเก่งกว่าฉันได้ไงวะฉันคือนักรบอัศวินเลยนะเว้ยไหนอะรู้จักไหมนี่เนี่ยอ่ะอ่ะอ้าวอ้าวฟันโคตรโง่เลยครับอัศวินทีมเรานะครับนะเจอทีม mod เป็นไงล่ะ อ่ะดูซิธนูเป็นไงนะครับ ยิงมันได้ไหมนี่อ่ะเอายิงไม่โดนอีกชิบหายไอ้ธนูบอกอู้ฉันชิบหายแล้วไม่นะไม่ฟันหน้ากูแหกเลยตายนะครับ เรียบร้อย เอาละครับต่อมาตัวที่ 2 ของมันนั่นก็คือพลธนูของกองทัพนี้นะครับจะเป็น archer เฉยๆนะครับซึ่งเป็นธนูแบบเวอร์ชั่นอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยแต่รู้สึกว่าจะเป็นหินหรือว่าระเบิดนะครับเอาละมาดูกันนะครับนะเราลงเว้ยนะครับนะไป archer ทีมเราสู้มันสีน้ำเงินลุยนี่มันจะอ่ะทำไมมันอุ้ยโอ้ยเป็นธนูระเบิดยิงไปติด2ดอกนะครับนะเฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย โหจะเจ๋งขนาดไหนก็ต้องเจอข้ายิงมาเลยข้ามีโล่อัศวินนะนี่โอ้โหอะไรอะไรพี่โอ้โห แกตายซะนี่จะตบหน้าแม่งเลยนี่นี่ธนูเหรอจะมาสู้นี่พลทหารนี่ไอ้เบือกตายซะนะครับ ส่วนทีมมันนะครับก็ไม่ยอมมันมี berserker อยู่นะครับนะเอาโรย berserker นะครับเจอกับอัศวินหน่วยอารักขานี่เจอโอ้โหเจอไปดิเจอไปดิโอ้ย berserker มันใช้พลังได้ว่ะมันใช้พลังได้ว่ะเอามัน ตัวมันเรืองแสงด้วยนะครับตายนะครับอัศวินกูไม่สู้ เอาละครับตอนนี้พระราชาก็ได้มาแล้ว แล้วตอนนี้ทีมของมันนะครับก็ได้เอากัปตันมาด้วยนะกัปตันเจอกับพระราชาเป็นไงนะครับเอาละโอ้โหนี่ม้วนตัวยากพลังม้วนตัวโอ้โหเหมือนเสือโอ้โหโคตรเจ๋งเลยนี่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 คือดาบพลังของอัศวินกัปตันนี่นี่ย่าย่า ย่า นี่ อัศวินไรไหนนะครับนะโอ้โหโอ้โหครับราชาบอกแกเป็นใครกันพวกข้าคือตัวละคร mod ที่พระเจ้าส่งมานี่โอ้โหตายนะครับไม่รอดนะครับนะเจอของจริง ทีมเราก็อย่าไปยอมสิเรามีหัวหน้าคอยอยู่นะครับนะเอาเลยเว้ยหัวหน้าคอยบอกฉันมาแล้วนี่นี่นี่เอาเลยเว้ยหัวหน้าคอยไม่เคยแพ้ใครนะครับนี่นี่มาเลยต่อ1-1ต่อ1-1บอกเลยว่าชนะหลายตัวนี่มาดิมาดิมาดิดิดิม้วนม้วนนี่เป็นไงเนี่ยต้องเจอของแรงนะครับนี่เป็นไงล่ะฉันโหดไหมนะครับนะสุดยอดจริงๆ ทีมม็อบก็ไม่ยอมนะครับส่ง assassin มานะครับนะโอ้โหคือนักฆ่าจอมโจรนะครับซึ่งหมายความว่ามันจะ blink ได้อย่างแน่นอนคำว่าจอมโจรนี่จอมโจรโอ้โห blink ได้ blink ได้ เอาเลยเว้ยโอ้เทพเจ้าหอยเอ้ยไม่ใช่หัวหน้าหอยบอกโอ้แกอยู่ไหนวะ เอาละตัวกูเป็นผู้หญิงแต่กูพากย์เป็นผู้ชายทำไมล่ะน้องๆมีปัญหาไหมกูไม่สนเว้ยนี่โอ้โหตายเจอ assassin อ่ะ นะครับ ของเรามี assassin บ้างไหมเนี่ยนะครับนะเฮ้ยมีอยู่เพิ่งนึกออก นี่ไง assassin กูนี่ไงนี่ไงจอมโจรขโมยของ อันนี้จอมโจรนักฆ่าอันนี้จอมโจรขโมยของมือนะครับพวกเราขโมยของจากมันเลยนี่ถ้ามันเข้ามาขโมยของมันขโมยของมันขโมยของขโมยของขโมยไม่ได้ว่ะนะครับนะรู้สึกว่าอาวุธของมันจะติดมือนะครับนะจอมโจรพวกนี้ทำอะไรไม่ได้อะ นี่เฮ้ยนี่ไงไม่ขโมยได้เลยพวกกูขโมยได้แล้วหนึ่งกันเว้ยพวกเรานะครับมันไม่มีอาวุธมันก็เป็นไอ้โง่ตัวหนึ่งแล้วว่านะครับดูดิแม่งขโมยอาวุธของคนอื่นมานะครับไอ้พวกโจร เอาละครับตอนนี้หัวหน้ามันมาแล้วนะครับแกบังอาจฆ่า assassin ลูกน้องมือขวาของฉันทีมสุยอาร์มี่จะไม่ยอมก้มหัวให้ใครเด็ดขาดแม้กระทั่งโจรโง่ๆไอ้พวกนี้ดูโอ้โหมันทิ้งหลักฐานไว้ด้วยแกบังอาจนะครับนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับชื่อว่า Magician นะครับนะหรือว่าพ่อมดเก่าแก่รุ่นบุกเบิก พ่อมดโบราณนะครับนะเอาละเว้ยมาแล้วดูซิมาทำอะไรได้นะครับนะเอาละพลังใส่สายฟ้าฉันไปเฮ้ยมันโยนสายฟ้ามาว่ะ <laughs> โดนแล้วโอ้โหเป็นสายฟ้าแบบเด้งว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละโยนลูกไฟฉันไปกินซะไม่ตกโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิตายไปซะนี่ข้าคือพ่อมดโบราณ เป็นไงล่ะ ตายหมดเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะงั้นต้องเจอกับพ่อมดทีมเราดิมาดิทีมในเกมของพวกเราจะชนะมันอย่างแน่นอนลุยนะครับมาแล้วพวกเรามีทั้งพ่อมดหมอผีเว้ยนี่ลุมมันเลยโอ้ลุมข้าอย่างนั้นเหรอข้าคือพ่อมดในตำนานย่าโยนอะไรมาวะเนี่ยใหญ่เหรอโอ้ไม่เป็นไรข้าอยู่นิ่งได้มาสิมา มาโอ้โหไอ้นี่โยนมานะครับ มันกันได้ด้วยว่ะนะครับโอ้โหพวกเราพ่อมดลุมมันแล้วทุกคนเอามันให้ตายพ่อมดในตำนานตัวนี้มันโหดครับ โยนมาโยนมาข้าไม่เป็นไรหรอก เอามาสิมาสิโยนมาโยนมาตอนนี้นะครับนะ ตอนนี้มันโดน นี่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนี่เดี๋ยวโดนแล้วโดนแล้ว ตายนะครับนะ ไม่สู้หรอกเว้ยนี่แอะโอ้โหพวกแกช่างเก่งเหลือเกินนะหลุมฆ่าได้ลงคอนะครับนะ สุดท้ายนะครับพ่อมดของฝั่งนี้ไม่มีใครตายสักคนนะครับนะเนื่องจากไอ้นี่ก็แค่แยกร่างออกมาสู้เพื่อเป็นล่อเป้านะครับ ชนะ นะครับต้องเจอรวมพ่อมดนะครับ เอาละถ้าสมมติปล่อยออกมาทั้งกองทัพจะเป็นยังไงนะครับนะลืมเล่นม้าว่ะลืมเล่นม้าทีมมันว่ะนะครับนะ ลองดูดีพ่อมดจะตะกี้กดผิดนะครับจะสามารถกดได้หรือเปล่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านี่พวกเราแยกหมอผีออกไปนี่แยกร่างออกมาแล้วก็จัดการมันด้วยเวทมนต์ของพวกเรานะครับแต่คราวนี้ซวยแล้วนะครับนะเนื่องจากมันมาครบทีมเลยนะครับนะกองทัพมันนี่จัดการอัศวินของทีมมันสร้างกัปตันมันนะจัดการมันไว้ก่อนนี่ใช้ยายึดไว้อย่าให้พวกมันเคลื่อนที่ไอตัวตีระยะประชิดนะตายพ่อมดกูก็ตายอ้าวชิบหายแล้วยังไงต่อวะเนี่ย จัดการมันล็อกมันไว้ล็อกมันไว้พ่อมด นะครับนะหมอผีโครงกระดูกปล่อยตัวยักษ์นางออกมาจัดการมันนี่เอาล่ะตอนนี้เหลือแต่ไอหมอผี เฮ้ยไม่ใช่พ่อมดในตำนานแล้วนะครับนะนี่เจอไปดิเจอไปดิเฮ้ยฟาโรยังอยู่ฟาโรยังอยู่ฟาโรยังอยู่ เอาไปสู้มันสู้มันหมอผีหมอผีหมอผีโครงกระดูกสู้มัน เอาเลยเว้ยไม่ตายนี่โยนไปโยนไปสู้มันสู้มัน เปิดสักราชนะครับตายทั้งแก๊งเลยนะฮะ เอาละครับต่อมาเป็นกองทัพ ที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับนะรองจากกองทัพที่กี้ที่ผมเล่นนะซูอาร์มี่นะครับอันนี้จะเป็นกองทัพ Dimension นะครับนะ ซึ่งกองทัพนี้บอกเลยว่าโหดมากส่งมาแค่ตัวเดียวดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับแต่มันเรืองแสงเท่มากนะครับนะเอาละโอ้พวกเราตอนนี้เราเจอกองทัพอีกกองทัพหนึ่งเป็นหมดแล้วแต่น่าจะเก่งกว่าพวกเราแต่เราต้องลุมมันแล้วน่าจะชนะมันได้นะเอาล่ะพ่อมดปล่อยสายฟ้าไปแล้วนะครับนะไอดีบอก ปล่อยมาเลยฆ่ากันได้หมดแล้วย่า โอ้โหเอาแล้วเว้ยย่า โดยมันสกัดมันได้ พลังมันเยอะเหลือเกินโอ้โหใส่กันเข้าไปแหลกๆนะครับเอามันให้ตายโอ้โหพอบอลปิวนะครับนะ ตายนะครับไม่สู้อ่ะนะครับ นี่แค่หัวหน้าฉันส่งมาฉันแค่ตัวเดียวก็สามารถจัดการทั้งกองทัพที่ด้อยกว่าอย่างนั้นได้แล้วเหรอไอ้พวกกระจอกนะครับโอ้โห ตายนะครับนะ เอานะพวกเรากองทัพคนดีจะหยุดมัน โอ้โหมาแล้วเว้ยเซนทอร์ โอ้โหข้าปัดได้หมดละมาเลยย่าโอ้โหเอาละเว้ยเซนทอร์ลุมอัดมันพวกเอามันให้ตายดีๆเรามีฮิวโอ้โห มันฆ่าเร็วมากเลยอ่ะดูดิทุกตัวลอยแล้วก็ตกลงมาแบบ slow motion นะครับนะฮ่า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 ข้าคือนักฆ่าของทีมฉันฮ่าฮ่าจีเซียมอนเซอร์ชันนะครับนะ อ่ะงั้นไม่เป็นไรกันต้องเจอทอบอกผู้ข้ามาแล้วเอาคอในทุบหัวมันเลยอย่า มาสู้กันตีเนี่ยฟาดไปดิปิวปิวมาดิโอ้โหแกเก่งดีดิแต่ยังเก่งไม่พอทอถึงกับฮู้เก่งไม่พอหมายความว่าไงว่าเอาละเก่งไม่พออย่างนั้นรอกันเจอสายฟ้าฉันได้เป็นไง เอาละมาจากย่านี่โอ้โหมันหยุดการโจมตีฉันได้ไงวะเนี่ยอีชปะจะ หมุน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 ค้อนแล้วเว้ยเฮ้ยพลาดยังไงครับหมุนค้อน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 แกทำอะไรของแกนะนี่โดนไปดีดอกหนึ่งแอะตายนะครับทอกูตายไม่สู้อ่ะ ตะกี้แกบังอาจทำอะไรลูกฉันดิเอาของฉันไปกินนี่แกคิดว่าสิ่งที่แกกันนั้นมันจะช่วย บังกะราหัวแกด้านบนได้อย่างนั้นเหรอดีดีโดนไปดิโดนไปดิโอ้โหบังได้หมดสินี่ดิโอ้โหเป็นไปไม่ได้โอ้โหไม่นะจริงๆเรียกโกเลยบอกมาสู้ซะนี่เลยโอ้โหตายว่ะตายว่ะเฮ้ยมันโคตรโหดเลยว่ะตัวนี้นะครับมาฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครสู้ฉันได้พวกโก้ แล้วก็เรานักรบจากทวยเทพนี่เอาละพวกเราไปเพกาซัสมาแล้วนะครับ โอ้โหยิงอัดเข้าไป มันกันได้หมดเลยครับหัวหน้า ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ระวังด้วยอาวุธมันแรงจะให้บังมันเข้าใกล้ประชิดเด็ดขาดยิงอัดเข้าไปใช้พลังลมซะโอ้โหปิวเลยนะครับนะมันใช้ skill อันเนี้ยยืดหยุ่นอะแล้วก็โอ้โหดูดิทุกตัวลอยตกมาหมดเลยนะครับนะตายตายนะครับเนาะโอ้โหตายตายไม่มีทางรอดนะครับนะ นี่แค่ฆ่าตัวเดียวนะเนี่ยไอ้พวกโง่ ไม่มีใครสู้ข้าได้เลยเหรอไอ้พวกตัวละครในเกม TABS เนี่ยแกก็เหมือนพวกตัวขี้โม้ทุกตัวที่ฉันเคยเจอนะเอาละมาตายกันเลย มาแล้ว โอ้โหแกอึดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ฉันอึดอยู่แล้วโอ้แต่แกเร็วนะเนี่ยโอ้แกเป็นทำอะไรได้วะเนี่ยฮะมาเลยอัดมาอัดมากูไม่ตายหรอกเว้ยนี่ไม่ตายอย่างนั้นเหรอนี่กูพามึงขึ้นฟ้าไปเลยโอ้โหไม่โอ้โหมาสิมาสิมาโอ้โหนะครับนะสู้กันนานเหลือเกินสูสีนะครับคู่นี้ โอ้โห โอ้ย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 โอ้โห ใครสู้ใครได้วะเนี่ยครับแม่งเอ้ย นะครับเอาเป็นว่าเสมอแล้วกัน อ่ะงั้นตัวเดียวเบ็ดเสร็จนะครับไซตามะปิดบัญชีแขน โอ้ข้าไม่ตายเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยตัวนี้มันแข็งเกินไปไหมเนี่ยเฮ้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 ยแข็งเกินไปอย่างนั้นเหรอโอ้ไซตามะบอกฉันจะจัดการด้วยหมัดของฉันนี่ต่อยไปดิเฮ้ยมันไม่ตายท่านผู้ชม เฮ้ย มันเป็นอะไรวะเนี่ยเทวทูตเหรอไซตามะต่อยไม่ตายเฮ้ยดูดิตามันขึ้นว่าตายแล้วนะครับนะแสดงว่ามันสู้กับตัวหลายตัวคือตายไปแล้วแต่มันฟื้นคืนชีพได้นะครับนั่นหมายความว่ามันไม่มีทางตายนะครับท่านผู้ชมดูดิดูดิโดนต่อยไปดินะครับเฮ้ยดูดิไซตามะบอกโอ้เป็นไปไม่ได้ข้าไม่เคยต่อยใครแล้วครั้งเดียวแล้วไอ้หมอนั่นไม่ตายนะครับนะเฮ้ยเอาไปดิ มันไม่ตายท่านผู้ชมต่อยไปต่อยไปไซตามะเอามันให้ตายพวกข้าต่อยมันไม่ตายเนี่ยข้าต่อยมันหลายรอบแล้วนี่เฮ้ยไอ้ตัวนี้แม่งเฮ้ย unit อันตรายนะเนี่ยนะครับนะไอ้หมอนตัวนี้นะครับนี่เฮ้ยเป็นตัวเดียวที่ไซตามะต่อยไม่ตายนะเนี่ยนะครับเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะแล้วมันก็สู้ต่อได้ด้วยดูดิดูดิโอ้โหไซตามะปล่อยหมัดรัวไปก็ยังไม่ตายนะครับยืนต่อยให้ไซตามะต่อยด้วยนี่เอาไปดิไม่ตายไอ้สัตว์เฮ้ย เอาละครับมาดูทีมมันนะครับนะมันโหดเกินไปว่ะนี่โอ้โห นี่ เฮ้ยไอใจแอนเวอร์ชันตัวแดงไหนดูซิเป็นไงทำอะไรได้นะครับนะโดนไซตามะต่อยครั้งเดียว ตายนะครับแล้วทำไม โดนหมัดไซตามะต่อยครั้งเดียวตายมานะครับ IJN เวอร์ชันราวานะครับดูซิเจอกันกับIJN เวอร์ชันธรรมดานี่เจอโอ้ข้าต่อหมดโอ้โหดูดิดูดิดูดิมันมีหนามทิ่มแทงขึ้นมาด้วยนะครับโดน IJN โอ้โหประมาณ10กว่าตัวรุมนะครับตัวเดียวโอ้โหอันนี้ไอ้นี่โหดว่ะไอ้นี่โหดว่ะนี่แกจะเป่าให้ข้าตัวเย็นอย่างนั้นเหรอไม่มีทางนี่เอาพลังฉันไปกินซะนี่ตายนะครับนะ มึงโดนลุมขนาดไหนมันก็ต้องตาย เอาละครับต่อมาคือเจ้า Warrior นะครับโอ้โหเซียนดาบเรืองแสงผู้ตรัสรู้เรื่องการต่อสู้ด้วยดาบซามูไรนะครับตอนนี้มาเจอกับโชกุนเอาดิมาแล้วเว้ย3-1เอาดิ เอาละท่านเรืองแสงขนาดนี้ท่านน่าจะเป็นผู้ตรัสรู้ในด้านวิชาดาบซามูไรแล้วนะนี่โดนดาวกระจายใส่มันเลยเป้ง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 ฉันปัดได้โอ้ปัดได้เตี่ยมดิ ตายนะครับตรัสรู้จริงๆด้วยนะครับตรัสรู้จนตัวเองตายเลยนะครับนะ <laughs> โคตรกาก แล้วตัวต่อมานี่คือนีออนชุดกันเอดนะครับนะคืออะไรเอามาแล้วเว้ยฮู้ตะกี้ข้าอ่อนให้ดูข้าซะหน่อยตาแดงแล้วเอาละเว้ยพวกเราหูยความได้ชิบหายโชกุนสู้มันนะครับโชกุนบอกเฮ้ยตัวอะไรกันวะเนี่ย ดาวจานดาวกระจายใส่มันซะนี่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 หูยมันปัดได้ตลอดเลยอ่ะนี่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 ไม่มีตัวอะไรจัดการฉันได้นี่ข้าปัดได้วาร์ปไปได้ด้วยนะครับนะไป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 เลยเรสจัดการมันแล้วเข้าโอ้จะจัดการมันไม่ได้โอ้โหมันปัดเลสแล้วนะครับนะตายตอนนี้เหลือแต่โชกุนโชกุนบอกเฮ้ยอะไรกันเฮ้ยพลังวาบดิ แกบังอาจ ไม่นะแกจะเฮ้ยมันเร็วจังเลยว่าจะโอ้โหแกอยู่นิ่งๆให้ฉันหน่อยสิโอ้โหมึงอะไรนักกันหนักหนาเนี่ยมาจะว่าไปไหนจะว่าไปไหนมันจะเฮ้ยมันโอ้โหขนาดผมบังคับเองเนี่ยมันจะไปเอ้ยอยู่นิ่งๆที่กูจะไปมากูอยู่นิ่งๆเลยมานี่มาดิมาจะว่าไปไหนมึงจะว่าไปไหนมาฟันกับกูดิมาเอาโกรธแล้วเว้ยโกรธแล้วเว้ยโกรธแล้วเว้ยนี่มาเจอกับโชกุนหน่อยนี่สไลด์ไปดิโชกุนสไลด์ไปดินะครับไอ้หมอนี่บอกแกเก่งเหมือนกันนะเฮ้ยโชกุนบอกเฮ้ยถ้าฉันไม่เก่งจริงฉันคงไม่ขึ้นเป็นตำแหน่งหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นหรอกเว้ยโชกุนนะเว้ยขึ้นชื่อว่าโชกุนก็แสดงว่าโหดจริงนะครับมาเอาละเว้ยไอ้หมอนี่เข้าใกล้ๆตายแล้วนะครับพยายามหลบนะครับสปับสไลด์เอาสไลด์ตกดินเอานะครับเอ้ยแต่พ่ายนะครับนะโอ้โหดูมันตายนะครับตัวมันสีดำด้วยตะกี้เกือบชนะแล้วนะครับมานิดเดียวเองแต่พลาดท่านะครับโชกุนตายเลยนะฮะ เอาละครับต่อมาเป็นไทม์นินจานะครับคืออะไรนะครับเฮ้ยตัวนี้แม่งเท่ว่ะเฮ้ยเท่ว่ะนะครับ เอาละเว้ยนะโชกุนมาชุดเดิมนะครับ เอาละเว้ยตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ โอ้ย เอาคืออะไร กากกว่าตัวตะกี้เยอะนะครับเพราะว่ามันโดนดาวกระจายของไอเซนเซไง เอาละครับต่อมาเป็น Necromancer นะครับราคา 6,600 นะครับคืออะไรวะเนี่ยหมอผีสั่งราดูซิทำอะไรได้นะครับเอาล่ะพวกเราชนะไปได้หลายตัวแล้วนี่จัดการมันเฮ้ยระวังมันเป็นหมอผีมันเสกโครงกระดูกจัดการมันนะครับโชกุนบอกคุ้มกันฉันหน่อยเซนเซจัดการพวกกับโครงกระดูกซะเดี๋ยวฉันจะสไลด์นี่สไลด์หน้ามันเลยนี่หมอผีเป็นไงหมอผีสู้เปล่าหมอผีสู้เปล่านี่เอ้ยมันเสกไม่ก็ได้หมอผีบ้านี่เร็วจัดการมันนะครับนะเอานะครับเอาตัวมันหายไปไหนล่ะเอาไอหมอผีตายแล้วนะครับนะเอ้าเหลือแต่ลูกน้องไว้นะครับนี่จัดการคลิปป่าพวกนี้ซะนะครับตายนะครับมาโอ้โหหัวหน้ามันไม่เห็นจะเก่งเลยนะครับนะ ไม่สู้ไอหมอนั่นน่ะไอหมอนั่นน่าจะตัวมันน่าจะเป็นบั๊กนะบั๊กซะมากกว่านะไอตัวที่ไซตามะฆ่าไม่ตายนะครับ เอาละครับต่อมากองทัพใหม่กองทัพหนึ่งนะครับเป็นกองทัพ Gunner นะครับปืนเรืองแสงพวกเราจัดการมันซะก็แค่พวก mod ที่มาก่อนพวกเราสักแป๊บเดียวเองเอาละจัดการมันยิงไปแล้วนะครับนะเอาสิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่เจอไอ้หมัดนี่หน่อยเป็นไงนี่เอาละนี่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  มาดิไอ้พวกนี้นะครับนะความสามารถพิเศษของไอ้ mod ตัวนี้นะครับจะสามารถฟันครั้งเดียวแล้วตัวเป็นไฟได้นะครับนี่ตัวติดที่ไฟนะครับ นี่พวกเราจัดการมันได้แล้วโอ้ที่เหลือเป็นไงบ้างอ้าวไอ้หมัดมึงโอ้โหนะครับนี่แหละปัญหามึงถือหมัดไปสู้กับดาบมึงก็ตายดีนะครับนะ ที่เหลือก็ชนะนะครับนะโคตรง่าย โอ้ง่ายอย่างนั้นเหรอเจอข้าตัวเดียวเดี๋ยวได้ขนลุกตูดฉันมาแล้วนะครับนะเจอ assassin ของทีมฝั่งนี้บ้างนะครับนะมาไปแล้วปั๊บปั๊บนี่ปั๊บปั๊บนี่เอาดิเอาดิสู้ได้ปะล่ะสู้ได้ปะล่ะนี่วาบมานี่วาบมานั่นวาบมานู่นวาบมานี่ตาย assassin กูก็ตายว่ะ โดนไอ้หมอนี่สู้ครับตาย เอาละครับต่อมาเจอกับไอ้ Giant เวอร์ชัน แม่งขี่ปืนใหญ่ว่ะนะครับตัวแม่งเท่าคนได้ไงวะเนี่ยเอาละมาดูกันนะครับว่าจะสู้ไอ้สามตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับมาแล้วนะครับพวกเรายิงเข้าไป ปีนาปบโอ้โหตายเลยนะครับนะไม่ต้องสืบนะครับนะโอ้พวกเราจะดอแล้วชิวนะครับนะโคตรปั่น เอาละครับต่อมาผมจะเอาสองเผ่ามาเจอกันนะครับนะดูซิว่าจะเป็นไงเอานี่เอานี่ตัดออกนะครับไอ้นี่แม่งเหมือนมันบั๊กตัวมันเป็นบั๊กนะครับนะเอาละมาเจอกันแล้วนะครับสองเผ่าที่เป็นเผ่า mod นะครับนี่เจอเหล่าพวกซามูไรนะครับแล้วก็นี่สองตัวไปเลยแล้วก็นี่นะครับพวกนินจาไฮยาโตะ แล้ว Necromancer นะครับนี่มาแล้วเว้ยสู้กันนะครับนะโอ้โหพวกเราจัดการไอ้พวกไอ้ Giant เวอร์ชันเฟรมซะนี่อ๋อมันเป็นสายแทงเว้ยนี่โอ้โหโอ้โหโหดเหมือนกันนะเนี่ยเอาละยิงเข้าไปนี่ครับส่วนหัวหน้ามันนะครับก็ขี่ช้างขี่ช้างเรืองแสงคาร์บอยไปเฮ้ยเจ๋งนะเนี่ยนะครับนะจัดการไอ้ Giant ตัวยักษ์นั่นซะโอ้หัวหน้าเขามันอื่นเหลือเกินมันปล่อยดาวกระจายมาแล้วระวัง โอ้โหล้มไปแล้ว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 หนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งบอก ข้าจะทำลายทุกอย่างที่หัวหน้าฉันสั่งมาแอะตายแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่หัวหน้าใหญ่นะครับนะเอาละเว้ยหัวหน้าใหญ่ของเราว่าไงนะครับนะนี่ข้าคือบอสเว้ยนี่อะไรมาเลยนี่ช้างของฉันยิงปืนกลได้นี่อ่ะตายกูว่ามึงเตรียมตัวตายได้เลยนะครับนี่ข้าขี่ช้าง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 ต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเคยฟังไหมเอาฮอช่วยด้วย โอ้มาดิมาดิมาดิช้างฉันไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ยมาดิมาดิมาดินะครับโอ้โหช้างแม่งโหดว่ะเฮ้ยมึงสู้ทั้งได้ทั้งกองทัพถือว่าโหดมากเลยเนี่ยคาร์บอยบอกว่าไอ้ช้างอย่าเพิ่งเอาหัวสักลงไปสินะครับเอาขึ้นมานะครับนั่นอีกยิงเข้าไปยิงเข้าไปนะครับโอ้โห Necromancer เอาแล้วเว้ยตกแล้วเว้ยช้างตายแล้วเว้ยนี่แต่คาร์บอยบอกนี่ข้าน่ะ เคลื่อนที่ได้เร็วข้าจะใช้หมัดสู้กับเจ้าย่าฮ่าโอ้โหใช้หมัดสู้กับเจ้าเหรอนะครับมันมีมือขวามันอยู่นะครับนะนี่ มือขวามันก็คือ ไอ้ซามูไรตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับตาย โอ้โหเกือบชนะแล้วนะครับ อีกนิดเดียวแต่ก็แพ้อยู่ดีนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบไปเท่านี้นะครับจบกันไปที่ไซตามะนะครับกับพวกมันรวมกันหมดนะครับทั้ง3เผ่าหมดนะครับเอาละมานะครับนะ
พวกเรารุมจัดการไอ้หมอนี่มันคงไม่เก่งมากนักหรอกหัวมันล้นๆเอง
ยิงเข้าไปแล้วนะครับนะไซตามะเป็นไงนะครับชิวจัดนะครับนะนี่อะไร assassin มึงมาทำอะไรแถวนี้นะครับนะตายนะครับนะ นี่อ่ะโอ้โหต่อยทีแม่งเปลวเอาดิเอาดิอ่ะกูอยากรู้จะสู้หรือเปล่า เอานี่โอ้โหต่อย <laughs> ต่อยไอ้ใจแอนเวอร์ชั่นลาวาปิวเลยนะครับนี่เอาดิกูอยากรู้มึงจะสู้ไซตามะยังไงเหมือนกันนะครับนะมันไม่สู้หรอกนะครับชาตินี้ไม่ว่าก็ชาติไหนก็ช่างนะครับตัวอะไรก็ไม่สู้ไซตามะหรอกเนี่ยอ่ะเอาดิไซตามะแม่งไม่เคยตายให้เห็นเลยนะครับนี่โดนไปดิโอ้โหไอใจแอนนะครับโดนต่อยเป็นว่าเล่นนะครับนะเวอร์ชันลาวานะครับนะโอ้นี่โอ้พวกเรายิงบอลให้ทันแล้วโอ้มันหลบโคตรเก่งเลย
โอ้นี่พวกแกจะเป็นเก่งมาจากไหนก็ช่างจะเป็นตัวละครใหม่หรือตัวละคร mod แกก็โดนฉันเก็บอยู่ดี
นะครับนะไซตามะบอกนะครับสบายมากดูเฮ้ยไอหมอนี่มาอีกแล้วนะครับนะไอตัวนี้แม่งคงฆ่าไม่ตายหรอกนะครับไซตามะมันฆ่าไม่ตายว่ะนะครับตัวมันยังติดบั๊กอยู่อะตัวละคร mod เนี่ยนะครับมันไม่น่าจะโหดนะเขาไม่น่าจะสร้างให้มันมาโหดขนาดนี้นะครับ นะตัวละครน่าติดบั๊กมากกว่าดูดิไซตามะเป็นตัวเดียวที่ต่อยมันไม่ตายนะครับยกเว้นจะนี่ต่อยให้มันตกลงไปนะครับนะต่อยมันตกลงไปไซตามะ นะครับเอาให้มันตกไว้นะอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปที่นี่ครับกับตัวละคร mod ใหม่นะครับก็บ๊ายบายฝันดีจุ๊บจุ๊บ